เมียข้อยดีดีให้เงินไปแจกทิปน้องนางหางเครื่องครับ เมียข้อยดีคัก เบ้ย ม่วนม่วนนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้มาแนวดีเจครับ ฝากต้อนส่งถึงทุกหม้องทุกบ่อนทุกหม้องทุกแจครับ กับอ้ายรุจคนเก่าคนเดิมเหมือนเดิมครับ พี่น้องอุ้ยคือม่วนแท้วะ